สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็มาพบกันเป็นประจำทุกวัน วันนี้มีโอกาสได้โทรศัพท์เข้าไปสัมภาษณ์ อดีตอาสาสมัครทหารพรานอนุลักษณ์ชอบสะอาด ประธานฝ่ายกฎหมายและที่ปรึกษา ยุทธศาสตร์กลุ่ม นะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับคุณนนท์นาวิน
ครับพอดีช่วงนี้ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งเป็นทหารผ่านศึกไม่น้อยนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปที่แล้วเนี่ยก็มีพี่น้องเข้ามาชมบอกว่า พี่ต่อยเนี่ยพูดได้ดีมากพูดได้ถูกใจมากบอกว่าให้สัมภาษณ์พี่ต่อยอีกสักครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นวันนี้โอกาสดีก็เลยโทรศัพท์หาพี่ครับผม
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องอดีตนักรบไม่ว่าจะเป็นเหล่าไหนก็แล้วแต่ ถ้าหากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผมได้ทำลงไปและมีประโยชน์ ให้กับพวกเขาเหล่านั้นผมยินดีครับ
ครับพี่ทีนี้ พี่น้องทหารผ่านศึกของเราเนี่ยทุกชั้นบัตร นะครับเขาก็สอบถามเข้ามาอยากจะรู้ ความคืบหน้าว่ากลุ่ม พี่น้องนักรบทุกหมู่เหล่าเนี่ยเขา ขับเคลื่อนไปถึงไหนแล้วพี่
เอาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ท่านกรรมาธิการคือสสเต้มงคลกิจเนี่ยก็เอาเรื่องของเราที่ยื่นเข้าไปเนี่ยเข้าสู่กรรมาเข้าที่เข้าประชุมที่ กรรมาธิการทหารในสภา
ครับ
ทุกคนเห็นชอบด้วยโดยหลักการ แต่ยังไม่ถึงกับลงมติรับหลักการนะเห็นชอบ เห็นชอบด้วยทีนี้ก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยทางกรรมาธิการก็ได้เรียก ฝ่ายกฎหมายของรัฐบาล
ครับ
ก็คือตัวแทนของกฤษฎีกา
ครับ
เข้ามาพูดคุยว่าจะยกร่าง กฎหมายการเงินตัวนี้ขึ้นตัวหนึ่ง เพื่อจะนำเสนอให้นายกรัฐมนตรีเซ็นเป็นกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติการเงินผดุงเกียรติ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยก็มีการประชุมย่อยของกรรมาธิการเพื่อจะพิจารณาเรื่อง ออกกฎหมายตัวนี้ ก่อนอื่นก็ต้องอธิบายก่อนว่าเมื่อคราวที่เราไปยื่นหนังสือแล้วได้คุยนอกรอบกับ กรรมาธิการและก็ผู้เชี่ยวชาญกรรมาธิการคือท่านพลเอกดรกิติศักดิ์รักประเสริฐเนี่ยนะ
ครับ
หลายๆคนบอกว่าพี่ก็เอาพี่ต่อยเอาอย่างนี้ดีไหม เอาออกเป็น มติครม.ดีไหมมันจะเร็วกว่าผมบอกว่าผมไม่เอา ถ้ามติครม.เนี่ย ครม.นี้หมดไปครม.ใหม่เข้ามาโอกาสที่จะยกเลิกมติครม.ได้
ครับ
แต่ถ้าออกเป็นกฎหมายเรียกว่าพระราชบัญญัติการเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกบัตรชั้นสอง สาม สี่เนี่ยไม่ว่ารัฐบาลจะมาจากมีที่มาจากไหนก็แล้วแต่ ปฏิวัติรัฐประหารอะไรก็แล้วแต่คุณจะลบล้างพรบตัวนี้ไม่ได้เพราะพรบเป็นกฎหมายสูงสุดรองจากรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
กฎหมายที่มีศักดิ์ต่ำกว่าพรบตัวนี้พระราชบัญญัติตัวนี้จะไปยกเลิกไม่ได้
ครับ
มันจะต้องผูกพันงบประมาณของแผ่นดินตลอดไปจนกว่าทหารผ่านศึกกลุ่มเหล่านี้จะล้มหายตายจากกันไปหมด
ครับ
ครับผมก็ในฐานะ ประธานฝ่ายกฎหมายและยุทธศาสตร์ของกลุ่ม ก็ได้วางยุทธศาสตร์ว่าถ้าหอกออกเป็นกฎหมายตามขั้นตอนของรัฐสภาเนี่ย ถ้าเสนอขึ้นไปถึงนายกแล้วเกิดท่านนายก ประยุทธ์ท่านไม่ยอมลงนามหรือด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เนี่ย กฎหมายนั้นมันจะตกทั้งทั้งฉบับเลย
อ๋อ
แล้วเท่ากับเราเริ่มต้นมาเนี่ยมันศูนย์เลย
ครับ
ผมจึงกำหนดยุทธศาสตร์ไว้ว่า อาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
ครับ
กำหนดไว้ว่าภาคประชาชน มีสิทธิ์ยื่นข้อกฎหมายให้รัฐบาลพิจารณาโดยประชาชนเข้าชื่อกัน สองหมื่น คน
ครับ
ตอนนี้พี่ก็กำลังยกร่างข้อกฎหมายซึ่งเป็นพระราชบัญญัติการเงินตัวนี้เพื่อจะเอาไปประกบกับของสสในสภา
ครับ
ถ้าท่านประยุทธ์ไม่เซ็นของสสของสสตกแต่ของภาคประชาชน สองหมื่น รายชื่อตกไม่ได้เนื่องจากทำตามรัฐธรรมนูญถ้านายกไม่เซ็นแปลว่านายกกระทำการหรือปฏิบัติงานนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
นี่คือหลักการของพี่
อ๋อครับพี่
อืมฉะนั้นเมื่อมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยคุณนนท์
ครับ
ผมในฐานะอดีตอาสาสมัครทหารพรานที่แบกปืน วิ่งเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องเราหลายๆคน หลายๆสนามรบตั้งแต่ปีสองสี่มาจนจนถึงปีปีสามห้า สามหกที่ลาออกมานี่นะ
ครับ
ก็ วันนี้ได้มีโอกาสได้ ร่ำเรียนได้อ่านหนังสือหลายเล่มหลายฉบับก็พอมีความรู้แล้วก็อยากนำความรู้เนี่ย เอาไปช่วยเหลือพี่น้องเราให้ให้สามารถ ยืนขึ้นได้ ถึงแม้มันจะไม่มากนัก
ครับ
เพียงแต่เรายื่นมือไปให้น้องให้เพื่อนของเราที่ล้มอยู่หรือ หรือ ส่วนเซอยู่เนี่ยให้เขาได้จับปลายมือเราให้เขาประคองตัวยืนได้ส่วนเขาจะเดินต่อไปในวันข้างหน้าอย่างไรนั่นน่ะเป็นเรื่องที่เขาจะต้องเลือกเอง
ครับ
นี่เป็นที่มาที่ไปที่ผมได้สร้างกลุ่มตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เดินตามนโยบายตัวนี้มาไม่มาโดยตลอด
ครับ
แม้ว่าพี่น้องเพื่อนนักรบเราบางกลุ่มบางคนที่มีความเห็นต่าง เราเคารพในความเห็นเหล่านั้น
ครับ
ถ้าหากท่านไม่เห็นด้วยกับวัตถุประสงค์นี้ ท่านก็สามารถ อยู่เฉยๆก็ได้
ครับ
เราเราไม่เรียกร้องให้ท่านต้องเข้ามาช่วยต้องเข้ามาร่วมอะไร
ครับพี่
แต่ถ้าท่านเข้ามาร่วมเราก็ยินดีมันอเนจอนาถนะคุณนนท์
ครับผมครับ
หลายครั้งที่ผมขับรถไปแล้วเห็นแต่งตัวมอมแมมแบกถุงปุ๋ยเดินตามถนนรองเท้าแตะสีเหลืองข้างสีแดงข้างผมต้องจอดรถเก๋งลงไปทักลุงมาจากไหนไปยังไงมายังไงถ้าเขาเป็นพลเรือนธรรมดาเราช่วยได้น้ำขวดหนึ่งอะไรหนึ่งเราก็หยิบในรถให้ แต่ถ้าเขาเป็นทหารผ่านศึกผมจะขอนั่งสัมภาษณ์แล้วก็จดประวัติเขามาทุกคน
ครับ
แล้วหลายครั้งหลายเห็นที่ผมได้เห็นแบบนี้และหลายครั้งหลายหนที่พี่น้องส่งข้อมูลเข้ามาในกลุ่มไลน์ ป่วยติดเตียงมาเป็นปีสองปีร้องไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมจะไม่เอ่ยนามหน่วยงานใดหรอก
ครับ
นะจะทำให้เขาเสียหายว่าก็ไม่ได้รับการเหลียวแลคือเหลียวแลก็ช้าเกินไป ส่งโรงพยาบาลได้สองวันตายแล้วอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์เลย
ครับ
มันอนาจใจ ในขณะเดียวกันที่พวกเราเนี่ยที่อยู่ในสังคมเมืองเนี่ย เราอยู่ใกล้สื่อในหลายๆช่องทางเนี่ยเราจะเห็นต่างๆสิ่งแตกต่างต่างๆก่อให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจให้กับอดีตนักรบ ซึ่งเขาเหล่านี้
ครับ
ไม่เคยปิปากไม่เคยบ่นไม่เคยว่า ไม่เคยตำหนิติติงไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตาม
ครับ
อาทิเช่นเราเห็นข่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงิน ไปแจกอดีตผู้ร่วม ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
ครับ
แล้วเรียกผอกลับใจ
<laughs>
ซึ่งเมื่อก่อนมันก็ลบกับพวกเราเนี่ย
ครับ
แต่พวกเรานี่สูญเสียพี่น้องไปบางคนแขนขาดขาขาดตาบอดอย่างพวกเราโชคดีหน่อยไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่ามองเห็นสิ่งแตกต่างเหล่านั้นแปลว่ารัฐบาลไม่เหลียวแลพวกเรากลับไปเหลียวแลศัตรูของเราที่เคยเป็นศัตรูของแผ่นดินในอดีตอย่างนั้นเหรอ
ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีอีก โจรใต้คนไหนที่ถูกไล่ล่าจากรัฐบาล จนไม่มีที่จะหลบซ่อนไม่มีที่จะอะไรแล้วจนตัวแล้วเข้ามามอบตัว รัฐบาลต้องออบอุ้มให้ห้าแสนหกแสนบาทให้ที่ทำมาหากินมันคืออะไรอ่ะ
นี่แหละปัญหาพี่ที่ผมโทรหาพี่ต่อยในวันนี้นะครับผมก็มีแง่คิดมุมมองของผมว่าทำไมจึงเป็นแบบนี้
ก็ก็สิ่งเหล่านี้มันมันสะดุดความรู้สึกของพี่ในฐานะที่วันนี้ก็พอพอจะมีความรู้
ครับ
ในหลายๆเรื่องก็เลยว่าเอ๊ะมันมันไม่ชอบธรรมเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ได้ติดจริงไม่ได้อะไรทางท่านผู้มีอำนาจทั้งหลายแหล่เนี่ยเราไม่ได้ไปว่าให้ใครเสียหายอะไรหรอกนะ
ครับ
เพียงแต่เราเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าพวกเราล่ะ ทำไมไม่หันมามองพวกเราบ้าง พวกเรายอมอุทิศตนเงินเดือนหกร้อยเก้าร้อย เข้าไปรับใช้ชาติลูกชาวบ้านวางคลาดวางจอบวางไขทิ้งลูกทิ้งเมียห่างคนรักกลับมาคนรักเคยรักกันเขามีลูกหนึ่งแล้ว
ครับ
เออไปทำงานเพื่อชาติเราอุทิศตนเป็นเข็มด้ามเล็กๆเข็มเล็กๆเหล่านี้ ท่านรู้ไหมว่าเข็มเล็กๆเหล่านี้แหละที่ค้ำยันแผ่นดินนี้ที่เรียกว่าแผ่นดินไทย ให้คนไทยได้ผูกเนคไทใส่สูทนั่งห้องแอร์ชูคออวดกับชาวต่างชาติมาได้ทุกวันนี้ก็ไอ้เสาเข็มเล็กๆนี่แหละ
โอ้ โอ้สุดยอดพี่
แล้วณวันนี้เวลาเปลี่ยนไป วันเวลามันเปลี่ยนไปสามสิบสี่สิบปีที่แล้วณวันนี้หกสิบ หกสิบกว่าห้าสิบห้าขึ้นความรู้ป สี่ ป ห้าหลับตานึกภาพก็เห็นว่าบริษัทห้างร้านไหนเขาจะรับเหล่านี้ไปทำงาน
ถูกต้องครับ
เมื่อไม่มีงานทำความรู้ป สี่ ป ห้า ก็หาเก็บขยะขายวันนี้อนาถาเพราะไม่มีเงินพี่น้องไม่ไม่ต้องการครอบครัวไม่ต้องการเนื่องจากการรบในอดีตมันรุนแรงมากพออายุมากเขาก็เริ่มเบลอเริ่มเหม่อลอยเริ่มเลอะเลือนเริ่มนึกถึงประวัติ ประวัติหลอนมั่งอะไรมั่งลูกเมียครอบครัวไม่ต้องการเขาไล่ออกจากบ้านไปเดินเล่ร่อนอยู่ตามสะพานลอยศพแล้วศพเล่า นี่เป็นที่มาแรงบันดาลใจที่ให้ผมต้องลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาทำตัวนี้
เอ่อขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับพี่
ครับ
ในแง่คิดมุมมองของพี่ต่อยเนี่ยสิ่งที่ เอ่อทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สองที่สามที่สี่ของเราได้ขับเคลื่อนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย พี่คิดว่า มันเป็นไปได้ หรือเป็นไปไม่ได้หรือสถานการณ์ในขณะนี้มันมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบไหนครับพี่
พูดในเรื่องในเรื่องส่วนของหนังสือที่เรายื่นก่อนนะในส่วนของเรา ในส่วนของเราความเป็นไปได้เนี่ยตอนนี้มัน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออย่างเดียวคือผมต้องรีบยกร่างกฎหมายให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างต้องจบเรื่องกฎหมายต้องจบต้องเข้าสู่คณะรัฐมนตรีให้ได้
ครับ
เมื่อเข้าสู่รัฐมนตรีแล้วในคณะรัฐมนตรีที่ผมพอจะรู้จักข้างในกันอยู่บ้างเขาก็พร้อมที่จะรองรับ
อ๋อครับ
พร้อมที่จะให้กำลังใจที่เขาได้รู้รายละเอียดจากผมเนี่ย
ครับ
ผมไปชี้แจงกับหลายๆท่านเนี่ย ท่านก็บอกอ้าวแล้วมีคนกลุ่มนี้อยู่ได้ยังไง แล้วมีคนแย้งในในกรรมาธิการเหมือนกันว่างบประมาณผูกพันแผ่นดินตลอดไปมันก็เรื่องยาก
ครับ
ผมบอกว่าในมุมมองของผมเนี่ยคุณมองอาจเป็นเรื่องยากตรงกันข้ามสสไปทำงานบางคนสมัยเดียวบางคนสองสมัยวันนี้คุณจะออกกฎหมายแล้ว เพื่อให้สสที่ ที่หมดหน้าที่จากสภาไปแล้วมีเงินบำเหน็จบำนาญกินเหมือนข้าราชการ พวกผมก็เห็นดีด้วยแต่แต่ถ้าเป็นเงินของใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินของประชาชน เงินงบประมาณเป็นเงินภาษีของประชาชน
ครับ
พวกเขาเหล่านี้ที่เสาเข็มเหล่านี้ที่เคยค้ำยันแผ่นดิน วันนี้มันเริ่มเป็นสนิมมันเริ่มงอแล้ว รัฐบาลจะปล่อยให้เสาเข็มที่เคยค้ำยันแผ่นดินนี้มันหักงอไปต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นเหรอ
ครับ
จะไม่เหลียวแลเขาเหรอ
โอ้
เนี่ย
ชัดเจนครับพี่
เมื่อเหลียวแลเขา ทหารผ่านศึก บัตรชั้นไหนก็แล้วแต่ พระบรมราโชวาทของ สมเด็จพ่ออยู่หัวรอเก้าท่าน ทรงมอบไว้ทหารผ่านศึกเป็นผู้มีเกียรติ
ครับ
วันที่สามกุมภาพันธ์พวกผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนก็ได้ใช้ไมโครโฟนผ่านเครื่องขยายเสียงอันที่ดังทั่วรอสิบเอ็ด ว่าทหารผ่านศึกผู้มีเกียรติ
ครับ
แล้วเราลองมาถามตัวเองอย่างผมอย่างคุณนนท์นาวินก็มีบัตรผ่านศึกเหมือนกันเป็นทหารผ่านศึกเหมือนกันกับพี่
ครับ
เรามีเกียรติอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวเราจะตอบได้ความจริงว่ามีจริงหรือไม่มีจริงเราเป็นทหารผ่านศึกมีเกียรติแค่วันที่สามกุมภาวันเดียวเท่านั้นเหรอ ปีทั้งปีรัฐบาลจัดอาหารดีๆมาให้เรากินในลักษณะโต๊ะจีนปีละครั้งนั่นเหรอคนมีเกียรติแล้วหลังจากนั้นอีกสามร้อยหกสิบสี่วันล่ะ
อืม
เขากินอะไรเขาอยู่ที่ไหน บางคนไปเจอเพื่อนวันทหารผ่านศึก วันทหารผ่านศึกสามกุมภาพันธ์ต่างคนต่างดีใจวิ่งเขากอดกันถามสารทุกข์สุขดิบ แต่พองานเลิก บางคนที่ยืนหันลีหันขวางชะเง้อชะแง คอยถามเพื่อนว่ารถคันไหนจะผ่านทางกลับบ้านกูบ้างเพราะเงินค่ารถที่กูขอเมียมานะมันหมดแล้ว อาศัยรถเพื่อนกลับนี่เหลือทหารผ่านศึกผู้มีเกียรติ
ครับ ครับผม
แล้วเขาจะอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไง อายุสี่สิบอายุห้าสิบปีหกสิบปีหกสิบห้าปีความรู้ป สี่ ป ห้า เขาจะมีแรงสู้กับสังคมทุกวันนี้ได้อีกกี่วันล่ะคุณนนท์
ครับ
ถ้าเราไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเหล่านี้ เรียกว่าพี่น้องทหารผ่านศึกตกสำรวจก็ว่าได้
ครับ
เนื่องจาก กฎหมายที่ออกมาเมื่อปีสี่สิบห้ามีผลบังคับใช้เมื่อปีหกสิบ และหลังจากปีหกสิบมาเนี้ยอาสาสมัครทหารพรานก็ดี เหล่านี้ เมื่อเขาพ้นหน้าที่ออกมาอายุหกสิบก็ตามหรือลาออกมาก็ตามถ้าลาออกเลือกรับเงินบำเหน็จได้ก้อนหนึ่งก็สี่ห้าแสนเขาก็ตั้งตัวค้าขายได้ใช่ไหมคุณนนท์
ครับใช่ครับพี่
แล้วถ้าคนที่อายุราชการได้สิบยี่สิบปีตามเงื่อนไขของกฎหมายตัวนี้เขาก็มีเงินบำนาญกิน เงินบำนาญกินตอนนี้ทหารพรานปลดเกษียณออกมาถ้าขั้นสามสิบสามได้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาทต่อเดือน
ครับ
ตลอดชีวิต แต่ทหารผ่านศึกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มเข้าสู่สนามรบตั้งแต่ปีสองสี่มาถึงปีถึงปีสามสามเมื่อยุทธการบ้านร่มเกล้าสงบลงเราก็ไปต่อกันที่ เอสสิบเก้าแม่อาย
ใช่ครับ
หลังจากนั้นมาทหารผ่านศึกเหล่านี้ จะไม่ได้รับสวัสดิการใดๆเลยนอกจากเงินค่ารถ หนึ่งพัน กับค่ารักษาพยาบาลปีละ สามพันห้าร้อย ต่อครอบครัวลูกสามคนป่วยคนหนึ่งไอ้สองคนไม่ต้องป่วยแล้วนะเบิกไม่ได้
ครับ
ทีนี้ถ้าจะเบิกได้ล่ะ ถ้าเบิกได้เงื่อนไขของการเบิกล่ะ รุ่นผมนี่หกสิบห้าปีนี่ มีเมียไม่เคยไม่เคยรู้แล้วไม่เคยคิดเลยว่าจะจดทะเบียนสมรสอ่ะ
ครับ
แล้วลูกออกมามันเป็นลูกของแม่เขาแม่เขาไม่มีบัตรผ่านศึกลูกป่วยแทบตายหายาซื้อเงินซื้อยาให้ลูกกินไม่ได้
ครับ
เอาไปโรงพยาบาลก็เสียเงินเองเบิกไม่ได้เพราะว่าลูกไม่ถูกต้องตามกฎหมายไง
อ๋อ
เมียก็เบิกไม่ได้เพราะเมียไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพราะผัวมีบัตรผ่านศึกคนเดียว
ครับ
นี่คือเหตุผลแต่งบประมาณที่ออกมาจากแผ่นดินนั้นงบประมาณแผ่นดินจากสำนักงบประมาณมันเต็มทุกปีอ่ะคุณนนท์
แล้วมันไปไหน
เอาถามผมไม่ได้ผมก็ตอบไม่ได้ถ้าผมตอบเดี๋ยวคนอื่นเขาฟ้องผมดิ
<laughs>
ท่านก็น่าจะรู้ท่านก็น่าจะไปถามใครได้
ครับพี่
แต่ถ้าผมบอกว่าคนนั้นรู้คนนี้รู้เดี๋ยวเขาก็เล่นงานผมสิไม่สมเป็นนักกฎหมายเลย
โอเคพี่
<laughs>
ก็ก็มีพี่น้องหลายคนเขาก็สงสัยเรื่องนี้เขาก็ถามผมมาผมก็ต้องตอบแบบที่พี่ต่อยตอบบอกว่าโอ้โหจะไม่รู้จะไปถามใคร
ทีนี้มัน ถามผมถามใครผมก็ตอบได้แต่ผมตอบตรงนี้ไม่ได้คนอื่นเขาจะหาว่าก้าวล่วงไปถึงเขามันจะมีปัญหาเกิดเงื่อนไขขึ้นมา
ครับ ครับครับพี่
ทั้งที่พี่น้องเราเองก็น่าจะรู้เช่นเงินหนึ่งพันบาทเนี่ยผมไปเบิกครั้งหนึ่งได้สามร้อยมันดุเหมือนหมา จริง
ครับใช่พี่
เพราะว่าเจ้าหน้าที่การเงินเด็กผู้หญิง อายุยี่สิบกว่าๆมันไม่เคยเป็นทหารไม่รู้พ่อแม่มันเป็นทหารหรือเปล่ามาทำงานอยู่นั่น
ครับ ครับ
พอลุงแกไปเบิกเงินพันหนึ่งเอาไปห้าร้อยก็พอเดี๋ยวหมดแล้วก็ไม่มีอีกไม่มีมันก็เรื่องของกู ก็ปีหนึ่งเขาให้กูมาพันบาทกูรู้กว่ามึงอีกหมดพันบาทกูไม่ไปเบิกแล้วกูได้พันบาทกูไปนั่งถอนยาดองอยู่หน้าองค์การผ่านศึกหมดก็เรื่องของกู
ครับ เออ
กูรู้ดีว่าปีหน้ากูถึงเบิกได้อ่ะ
ครับ
กูไม่ได้มารบกวนอะไรมึงอีกมึงให้กูมาให้หมดก็แล้วกันแต่ถ้าเบิกไม่หมดแล้วคนอื่นหลายคนเป็นพันเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนตอนนี้สี่แสนกว่าคนเนี่ย ถ้าสองแสนคนไม่เบิกพันหนึ่งด้วยความรำคาญเหล่านี้
ครับ
แล้วเงินเหล่านี้ไปไหนอ่ะ
อืม
เงินเหล่านี้ไปไหนผมไปชี้แจงกับกรรมาธิการ ว่ารัฐบาลเกาไม่ถูกที่คันอย่ามาโฆษณาดีกว่าขายดอกป๊อปปี้เพื่อช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึก
ครับพี่ ครับ
คุณบอกมาก่อนว่าทหารผ่านศึกเขาแบ่งชั้นบัตรออกเป็นกี่ชั้น ที่พูดกันเปล่าๆคุณจะไม่รู้เลยว่าทหารผ่านศึกเขาแบ่งชั้นบัตรกันไปกี่ชั้นชั้นที่หนึ่งไม่ต้องไปห่วงเขาแล้วพวกแข้งขาดขาขาดอย่างที่ผมเคยชี้แจงไปแล้วไง
ครับ
เขามีเงินเดือนจากสายใจไทยเงินปันผลจากสลากลอตเตอรี่
ครับ
เดือนละสองหมื่นกว่าบาทเขาอยู่ได้แล้วพวกนี้แต่ไอ้พวกชั้นสามชั้นสี่เนี่ย ผมก็ทำรายละเอียดเข้าไปในกรรมาธิการ ในกรรมาธิการเช่นถ้า เอาเงินคนละ หนึ่งพัน บาทต่อปี สามพันห้าร้อย ต่อครอบครัวค่ารักษาพยาบาลรวมกันซะแล้วมาใส่ตะกร้าตะกร้าเดียวกัน
ครับ
รวมแล้วมันได้แปดบาทถ้างบประมาณทั้งหมด สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนตลอดชีพเนี่ยตก ปีละสิบบาทสมมุตินะ
ครับ
เอาสองตะกร้านี้มารวมกันเป็นตะกร้าเดียวขาดอีกสองบาทรัฐบาลเติมมาแค่สองบาทมันก็เต็มสิบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
แล้วเงินสิบบาทนี้ก็ไม่ใช่หนีเสียหายไปไหนนี่
อ๋อ
สิ้นเดือนมาทหารผ่านศึกเขากำบัตร เอ ที เอ็ม เดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินออกมาลูกได้เงินไปซื้อลูกอมที่โรงเรียน
ครับ
ลูกมีรองเท้าลูกมีเสื้อใหม่ไปโรงเรียนได้ ซื้อกางเกงตัวหนึ่งไอ้เจ้าของโรงงานทำกางเกงนั้นมันเป็นนิติบุคคลมันเป็นบริษัทเป็นโรงงาน
ครับ
มันบวกค่าภาษีมาพร้อมแล้ว มันไม่มีหรอกครับทหารผ่านศึกได้เงินผดุงเกียรติ สามพัน บาทแล้วเอามานอนฝากกินดอกเบี้ยมันไม่ดี
ครับ
มันเอาไปใช้จ่ายพอเอาไปใช้จ่ายตัวนี้มันก็คืนกลับไปสู่รัฐบาลในรูปแบบของภาษี
ครับ
มันก็กลับเข้าไปสู่งบประมาณแผ่นดินที่จะผันออกมาในปีต่อไปนั่นเอง
ครับ
แล้วนับวันทหารผ่านศึกกลุ่มที่เหลืออยู่พันแปดพันแปดหมื่นไอ้แสนแปดหมื่นกว่าคนเนี่ยมันนับวันจะ ผมทำรายละเอียดไปว่าให้ตัดออกปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเขาตายลงทุกปีไง
ครับ
ตายลงทุกปีแล้วที่เกิดใหม่ล่ะเกิดใหม่มันไม่มีบอกว่าเกิดใหม่เขากินบำนาญกันหมดแล้ว
ครับ
เขาอาจจะมีทหารผ่านศึกแต่มีบำนาญผมถึงมีข้อแม้ว่า ตัดที่ออกมีบำนาญออก ใช่ไหม
ครับ
นี่คือเหตุผลของผมที่ผมมองว่ารัฐบาล รู้หรือไม่รู้ผมไม่ก้าวล่วงแต่ผมก็ชี้ไปแล้วว่า มันเกาไม่ถูกที่คันเมื่อต้นปีหกห้ารัฐบาลใจดีขอขอบพระคุณผ่านคุณนนท์นาวินไปถึงรัฐบาลด้วยผมขอบคุณมากนะครับแทนพี่น้องทหารผ่านศึกที่ท่านได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือค่าไฟทหารผ่านศึกมาอีก หนึ่งพันหกร้อย ล้าน เจ็ดร้อย ล้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
ล้าน แล้วฉันยกกระท่อมอยู่ ตรงคลองป่ากฐินเนี่ย ฉันไม่มีบ้านเลขที่อ่ะฉันฉันจะไปไปลดค่าไฟตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นปมปัญหาเหมือนกันครับพี่เพราะว่ามีพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สี่เขาก็ร้องมาที่ผมเขาบอกว่าทำไมสิทธิการลดค่าไฟฟ้าได้เฉพาะบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่สามแล้วชั้นที่สี่ทำไมไม่ให้ทำไมไม่ได้ทั้งที่ได้บัตรทหารผ่านศึกเหมือนกันเขาก็ร้องมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับพี่
อันนี้ผมก็เคยถามเคยผมก็ไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ ถามในกรรมาธิการเหมือนกัน ว่าบัตรชั้นสี่เนี่ยเขาแบ่งชั้นบัตรออกมาตามการทำงานตามสาตามสานุภาพของ ของร่างกาย
ครับ
บัตรชั้นหนึ่งคือตาบอดแข้งขาดขาขาดจากสนามรบ ใช่ไหม
ครับ
คือบัตรชั้นหนึ่ง บัตรชั้นสอง ก็คือพวกไปรบต่างประเทศ
ครับ
พูดกันตรงๆว่าอันเนี้ยที่ออกสื่อเนี่ยผมต้องกราบขอโทษด้วยที่ผมผมต้องพูดอะไรตรงๆเพื่อให้พี่น้องเข้าใจง่ายคือบัตรผ่านศึกชั้นสองเนี่ย เขาไปรบนอกประเทศไม่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศอะไรหรอก กลับมาเพื่อได้ยศสูงขึ้น
ครับ
รบเกาหลีเวียดนามรบเอ่อลาวเนี่ยกลับมาเป็นในร้อยในพันในพลกันแล้วแต่ฐานะของใครที่ร่ำเรียนมานักเรียนในสิบนักเรียนในร้อยอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เป็นในพลในพันก็ได้บัตรชั้นสอง
ครับ
ให้เป็นเกียรติ แต่บำนาญท่วมแล้ว
ครับ
เนี่ยแล้วบัตรชั้นสามชั้นสี่เอาบัตรชั้นสามให้เกียรติเขาหน่อยเพราะว่าได้รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นสองบ้างได้รับเหรียญชายแดนบ้างก็ขยับฐานะบัตรขึ้นมาเป็นชั้นสาม
ครับ
ส่วนบางคนก็ไปรบเคียงบ่าเคียงไหล่นอนหลุมเดียวกันนี่แหละแต่ไม่ได้รับเหรียญอะไรเลยก็ได้บัตรชั้นสี่
ครับ
ซึ่งคุณเอาบัตรชั้นต่างๆมากำหนดการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินที่แตกต่างกันเนี่ยพวกคุณเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ครับ
ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ออกชั้นสามมาให้เขาหมดเหมือนกันหมดเลย
ครับ
หรือถ้าไม่ให้สิทธิ์ใดๆเขาเลยคุณก็ไม่ต้องมีบัตรชั้นสี่ไม่ต้องให้
ครับ
จริงไหมล่ะนี่ผมมองอย่างนี้นะมุมของผมเนี่ย
ก็น่าคิด
คุณมองแล้วไม่ครอบคลุม
ครับ ก็น่าคิดครับพี่ เพราะว่าเรื่องราวอ่า ที่พี่ต่อยพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันก็ในแง่คิดมุมมองของตัวผมอ่าพิธีกร ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด นะครับ ที่ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยครับผม
<laughs> เรื่องจริงที่หลายคน ยากจะยอมรับ
ครับ
เพราะคนที่เขาได้กำหนดมาเนี่ยเขาจะรู้จริงหรือรู้ไม่จริงเขาสัมผัสชีวิตทหารผ่านศึกจริงหรือไม่จริงผมไม่สามารถไปก้าวล่วงเขาได้
ครับ
แต่สิ่งที่ผมพบเห็นแล้วผมต้องลุกขึ้นมานำธงต่อสู้ในครั้งนี้เพื่อน้องๆเพื่อเพื่อนๆเนี่ย
ครับ
ผมมองเห็นความแตกต่างเหล่านี้ไง
ครับ
เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ
ครับ คำถามสุดท้ายพี่ ผมอยากจะ
ครับ
ถามอ่าพี่ต่อยว่า อ่าที่เราไปขอความอนุเคราะห์เงินผดุงเกียรติเนี่ย ถ้าหากรัฐบาลเขาพินิจพิจารณา เห็นใจคาดว่า เงินก้อนเนี้ยจะตกมาได้ อ่าในช่วงปีไหนครับพี่
ปีหน้าครับ
อ๋อครับครับ
ต้องเป็นปีหน้าต้องเป็นปีหน้าเพราะว่าปีนี้เขางบประมาณเขาผ่านแล้ว
ครับ
ถ้ากฎหมายเราผ่าน ก็จะเริ่มเป็นเนื้อเป็นหนังก็ตุลาปีหน้าแต่ถ้าสำนักงบประมาณมีเงินสำรองมีเงิน มีเงินงบ ถ้าทหารเราเรียกว่างบลับ
ครับ
มีงบพิเศษอยู่งบอยู่ก้อนหนึ่งสักหมื่นสองหมื่นล้านเนี่ยเขาเอามาให้ครึ่งหนึ่งเราจะได้เร็วขึ้น
อ๋อครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมจะต้องตามแกะตามช้อนตามชัยข้างในให้ให้มันถึงเขาเรียกว่าไปให้สุดซอยนั่นแหละ
ครับพี่
ทุกอย่างจะต้องนำมารายงานให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกทราบทุกขั้นตอน
ครับ สุดท้ายพี่อยากจะฝากบอกอะไรกับพี่น้องทหารผ่านศึกของเราบ้างครับ
ก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ผมทำกับทีมงานได้คิดทำกันวันนี้ ก็มองเห็นความเดือดร้อนความลำบากยากเข็ญของพี่น้องทหารผ่านศึกที่เคยเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา หรือ จะเป็นเหล่าอื่นที่ไม่ได้เคียงบ่าเคียงไหล่กันในสนามรบก็ตาม พวกท่านเหล่านั้นก็ลำบาก พยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกท่านได้ยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้อย่างสมศักดิ์ศรี อยู่ได้อย่างมีเกียรติ ก็ขอย้ำอีกครั้งว่าอยู่ได้อย่างมีเกียรติในสังคมทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้คนที่มีเกียรติคือคนที่มีกิน คนมีเกียรติติดเหรียญเต็มหน้าอกแต่ไปนั่งคุยถังขยะอยู่ข้างทางจะเอาเกียรติที่ไหนมาเพื่อนนักรบที่รักทุกท่านผมมองอย่างนี้ครับ
ชัดเจนครับพี่ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ต่อยอนุรักษ์ชอบสะอาด
ครับ
ที่ให้เกียรติช่องนนท์นาวิน Channel ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์เป็นกรณีพิเศษขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับคุณล้วนยินดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ